โอเค
HQ, this is Alpha Leader. I need a location on Ada Wong.
เดี๋ยวเรามาโผล่ ที่จีนเลยครับ
This is HQ. We've got the location for you. Ada Wong has left the city and is heading south for the harbor.
โอเค Ada Wong ไปที่ท่าเรือทางใต้ แต่เราอยู่ตรงที่มีงูอยู่ โอเค
Repeat, Ada Wong is heading south for the harbor.
ใช่ไหม
You're throwing a party for me, and I'm not even there yet.
โอ้โห โอเค ดูเหมือนว่า Ada Wong จะมีกันคนละที่นะครับ โอเค ก็เข้าสู่chapter ที่ 3 เนื้อเรื่องของ Ada Wong นะครับผม สวัสดีครับ และนี่อยู่กับผม Agent-TCapoo ตอนนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil 6 นะครับผม เย้ โอเค ย้อนมาดูถอยหลังนิดนึงว่า ตรงนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เนี่ยฟ้าโผล่มาเหตุการณ์ที่เมืองจีนเลยนะฮะ แล้วเราโผล่มาตรง <laughs> ไอ้ตรงตึกที่ ระเบิดกันวินาศสันตโลฮะ หลังจากคริสไล่ตามกับ Ada Wong ที่ขับรถซิ่งไปแล้ว ซึ่งน่าจะคนละคนกับเราแล้วแหละ <laughs> โอเค ก็ตามนั้นแหละครับไปเฉลยแล้วแหละ โอเคไปเราไปต่อกันเลยดีกว่า ไปทางไหน โอเค ไปทางนี้เนาะ มีอะไรให้เก็บไหม ไอเทมสองสามอย่าง อะไรก็ได้ ตรงนี้จะยังไม่มีศัตรูเพราะว่า BSAA เพิ่งเคลียร์ไป แต่ระหว่างทางนี้อาจจะมีโผล่มาสักหน่อยบ้างนะ โอเค มีอะไรไหม โอ้ เช็คเช็คเช็ค เดี๋ยวมาวนตรงนี้เหมือนเดิม ไปดูซิตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหม โอเค ไม่มี นี่คืออะไรเอ่ย สามารถปีนข้ามได้ไหม ก็ไม่ได้ อู้ปีนได้ดีกว่า <laughs> นึกว่าจะมีอะไรพิเศษกว่านี้หน่อย โอเค ไป เล่น เดินเล่นเยอะเกินแล้ว ไป โอเค เข้าไปทางนี้ เอ๊ะ ก่อนไปเดี๋ยวเช็คกันว่ามีกล่องมีอะไรให้เรา โดไหมครับ โอเค ตรงนี้ BSAA เขาเอารถมา บังไว้นะฮะ เราไปตรงนี้ไม่ได้ โอเค ไม่มีอะไรละไป ปีนี้แล้วกัน <laughs> แวะเล่นเยอะเกิน โอเค ไปวนสลิงไปนู่นเลย อืด โอเค โอ้โห จูราโว นี่แน่ เปิดทักทายด้วยหนึ่งดอก โอเค อีกหนึ่งดอกเน้นๆ โอเค ออกไปทางนู้น โอเค แต่แวะตรงนี้ก่อน แวะตรงนี้สิ มีอะไรให้เราเก็บไหม ไม่มี โธ่ เดินไปทั่วแล้วเรา โอเค เสียเวลานานแล้ว ไป ทางนี้ไปต่อ โอเค โอ้โห
These are the same kind of soldiers I saw in the sub.
โอเค บอกเหมือนเรด้าบอกว่าเป็นศัตรูประเภทเดียวกับที่เขาเจอในเรือดำน้ำนะ แต่ตอนเจอเรือดำน้ำรู้สึกมันจะเก่งกว่านะ โอ้นี่มันอึดเกิน นี่แหละ ต้องยิงหัวเน้นๆแต่ว่าพวกนี้มันเคลื่อนไหวยาก เอาลูกซองเลยง่ายดิ ใครโผล่ไกลๆไหมไม่มีเนาะโอเคไป ตามไปก่อน โอเค ซ้ายขวาหน้าหลัง ตรงนี้มีอะไรไหม โอเคไม่มีอะไรนะโอเค โอเคไม่มีอะไรละ <laughs> โอเคเส้นทางบอกไปทางนั้นโอเคมีกล่องตรงนี้มีกล่องตรงนู้นโอเค โดของเลยนะครับ โอเคกระสุนลูกซองของดี ลูกซองเยอะๆเจอพวกนี้ต้องน่าจะต้องลูกซองกับปืนกล เร็วๆหน่อยหน้าไม้ไม่น่าทันกิน แต่มันอยู่ไม่เยอะก็ไม่เป็นไร โอเค เติมกระสุนได้พร้อมโอเค ดูสิโอ้โห มากันเพียบ โอ้โหมาเป็นแก๊ง โอ้ โอเค โอเคนี่โอเคหนึ่งนัดรู้เรื่อง มาอีกตัวนึงไหม นี่แน่โดนหัวเน้นๆ
<sighs> Too bad I can't enjoy a night on the town.
ใช้หน้าไม้คุ้มกว่าครับหนึ่งนัดหนึ่งคิวนะฮะแถมพอมัน drop ทีเยอะด้วย โอเคไปทางไหน โอเคไปทางนี้ ไป อ๋อเข้าทางนี้โอเค โอ้ โอเคกระสุนหน้าไม้เพิ่ม โอเคเราได้นี่ได้กระสุนลูกดอกระเบิดมาเพิ่ม เดี๋ยวถ้าเจอตัวเมื่อกี้ไอตัวจูวาโวกลายร่างอีก โอ้โหพูดปุ๊บ โอเค โอ้โหดูนี่ ควงอะไรเยอะแยะ อะไรควงเยอะจัง ถ่ายเยอะแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แน่ ทุบที ถ่ายเยอะแล้วเรา เฮ้ย โอเค เมื่อกี้จะบอกว่าถ้าเจอไอ้ที่กลายพันธุ์อีกทีเดี๋ยวเอาลูกดอกระเบิดยัดมันอีกอยู่ดีกว่าเดี๋ยวจะ work เดี๋ยวจะ work โอเคทางนี้ อ๋อตรงนี้มีกระสุนโอเค ข้างในน่าจะเพียบ โอ้โห โอเคโอ้โหเดี๋ยวมันมีปืนกลมีปืนกล เดี๋ยวนะ กลิ้ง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 มาอ่ะ นี่แน่หลบไม่มิด หัวโผล่นิดหน่อย โอ้โห พอมันไปดักมันเป็นโคคูนมันเป็นโคคูน ที่ไปดีกว่า โอเค มันกลายเป็นอะไร โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวมันเป็นอีกาเอ็นเวน โอเค โอ้ โอ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ยเจ็บ อ้ายโดนยิงตายแอะโอ้ย โอเคเตรียมระเบิดไปก่อน โอ้ย โอ้ยอะไรโอ้โหคน เดี๋ยว ไม่ใช่ละ ยิงคนอย่างนี้ไม่ใช่ละ แล้วจะโผล่มาตรงไหนเนี่ย อ๋อโผล่มาตรงเดี๋ยวข้ามมาอย่างนี้เลย โอเค ไป เราไปต่อก็ได้ โอ้เราข้ามมาอีกฝั่งเลย <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรไปสบายไปต่อไปต่อ เกิดทางนู้นเดี๋ยวขอไปตรงนี้ก่อน ตรงนี้มี มีกล่อง กับ นี่แน่ เก็บ achievement เล็กน้อย ไปไหนต่อดิโอ้ยโอ้โหแผงขายของราคาถูก โอ้อะไร นี่แน่ โอเค อันนี้ โอ้ มันอยู่ข้างบน โอเคไประเบิดไปละ โอ้ย พลาด ไปไหนไปไหน โอ้ไม่ทันมันเคลื่อนไหวเร็วมากโอ้ย มัวแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย ระเบิดไป โอเคระเบิดไปอีกรอบ ระเบิด เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนศัตรูมันเยอะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้โหข้างบนนู้น sniper นั้นๆ ตายไหมโอเค ตายเราก็ไปยุ่งโอเค ไปทางไหนออกไปทางนี้โอเค โอเค โหสลิงไป โอ้โหโหจะสูงโห landing อย่างนี้ไม่เจ็บหรอกเฮียนะเข่าเสื่อมได้เลยนะเนี่ย อะไรโอ้โหโขกปูนอีกตัว ไปตัวนี้ดูน่าจะพิเศษกว่าชาวบ้าน ใช่ไหม โอ้โห ผมว่ากูรู้แล้วทำไมเป็นพิเศษ น่าจะเป็น ไอตัวเลื่อยที่เจ๊กเจอแน่เลย ใช่ไหม โอ้ใช่เลยตัวเลื่อยที่เจ๊กเจอ โอ้ยโห ดูแล้วน่าจะฆ่าไม่ง่าย จอบมาจอบผ่านด้วยโอ้ย โอ้ยมันเลื่อย เวรละ โอเคนี่ตาย นี่ตายนี่ตาย นี่ตายนี่ตายนี่ตาย โอเค โอเค
Chainsaw, huh? How elegant.
โอ้ โอเค โอเคโอเคพี่ก่อนพี่ก่อน ยังไม่ถึงจุดที่เราต้องสู้กับมัน โอ้ยเกือบละ โอ้ยโอ้ย โอเคโดดข้ามไป โอเค โอเคโอเคไปนี่ทางนี้ โอเคไปต่อเลย โอเค โอเคลงมาไปต่อ โอ้ย โอ้ย โหโหดสลินท่านโอเค โหมาฝั่งนี้ โอ้ยโหปิดประตู นี่หนึ่งสับ ท่านโยกไว้ คิดว่าอยู่คุณหยุดไม่ได้ไม่นานหรอกมันก็ นั่นแน่เลย โอเคโอเคเตรียมตามมาไว้ก่อน โอเคพุ่งไปผมไว้จบแค่นี้หรอก มันตื้อขนาดนี้แน่นอน โอเคต้องระเบิดไว้ก่อน เราก็ได้ประทะมัน
China 2 now. Look at this mess. The whole world's gone mad.
โอ้โห เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเป็นซอมบี้ โอ้ย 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 โอ้ยนี่แน่กระโดดทีบ โอเค นี่แน่โอ้โหกระโดดตีลังกากำจัด โอเคตรงนั้นมีกุญแจ โอเคใส่ไปโอ้ยเวนไอ้เลื่อยอยู่ไอ้เลื่อยยังอยู่ไอ้ชิบหายอะไรวะ โอ้ยกุญแจไปติดอยู่กับมันโอ้
That wasn't very nice.
ย
You shouldn't take things that don't belong to you.
โอเค ไอ้คงต้อง คิดโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยไอ้โดนโอ้โหหนีไม่ทันไม่มาโผล่มาข้างหลังโอ้ยโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหต้องมาเริ่มตรง นี้ใหม่เวนเอ้ย
That wasn't very nice. You shouldn't take things that don't belong to you.
เวนเอ้ย เวนเวน โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยว เราระเบิดกัน โอเค หันหลังใช่ไหม ตายซะ โอเค โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน โอเคปีนบันไดขึ้นปีนบันไดขึ้นเออใช่ใช่ โอ้เดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหน ผมมา นี่แน่ระเบิดจะใกล้ๆ อ๋อไอ้นี่อ๋อเดี๋ยวมันปีนได้ดิวะโอ้ย นี่แน่ นี่แน่กระโดดทีบโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เวทโอ้ เฮ้ยเอ้ย เผลอทำเผลอ ทำกูเผลอ โอ้นั่น โอ้ยโอ้นะ เดี๋ยวนะตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน โอเค โอ้โหไม่เป็นไรเลยอ่ะ โอเคโอเคปีนขึ้นมาก่อน โอเค โอเคโดดลงมา เดี๋ยว อ้าวตายแล้ว โอเค มันซอมบี้พวกนี้จะ เคลียร์ให้หมดก่อน เคลียร์ให้หมดก่อน โอ้เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้นี่ไป เต้นทีเผลอเหรอ ตายซะเย็น โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม เช็คกระสุนก่อน โอ้ไม่ได้ใช้ sniper เลยศัตรูมันพยายามเข้าใกล้เราเกิน <laughs> หาจังหวะยิงฟรีๆยากโอเคไป เสร็จแล้วไปต่อแล้วกัน โอเคเอาถือลูกซองไว้ให้พร้อมไป let's go ไปต่อกันเลยโอ้ สไลด์ไปทางนั้นไป โอเคอะไรโอ้โห เล่นเผลอเหรอ โดน อี นี่ถ้า ไม่หันมาก่อนอาจจะโดนเผลอกัดได้หนึ่งที ว่าไม่จบแค่นี้หรอก สลีปไปก่อน โอเค โอเค ผสมยาไว้โอเคเยี่ยม เดี๋ยวค่อยตบแท็บเล็ตทีหลัง วิ่งก่อน โอเคอะไรโอ้โหมีรถทัวร์มาโอเคขึ้นรถทัวร์ทันโอ้ยเฉียบ แม่งมากับรถทัวร์
I didn't come halfway around the planet to play games.
โอ้ย โอเคไปเลย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย อะไรวะ โอ้ยอ๋อวิ่งไปต่อใช่ไหมโอเค โอ้ อ๋อมันสามารถสลิง โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว โอเค โอเค โอ้ โอเคตอนนี้โอ้โหทันตกทัน โอเคโหนโหนโหนหลบ โอ้ โอเคโหนหลบ ทำงี้วนไป โอเคโอเคพุ่งสไลด์ไปโอ้โหโหนสลิงไปที่อื่นแล้วเยี่ยม แล้วไงต่อโอ้โหอยู่บนรางรถไฟ อาย มาตื้อโอ้ย
All right, fine. I guess I could spare a few more minutes for you.
โอ้โห โอเคคงต้องกำจัดมันใช่ไหม โอเค โอ้ย โอเคมีทุนระเบิดให้เพิ่มโอเค โอเค โอ้ย โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเว้น โอ้ยรถไฟมาชิบหายแล้ว โอเคโอ้ยหลบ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  โอ้โหหลบทันโอเค โอ้ยมันตามโอ้ยโอ้ยเอา โอ้ยกดไม่ทันเดี๋ยวเมื่อกี้มัน โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหลบ โอเคหลบ โอเคโอ้ยหลบทันอ๋อโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้กับมึงต่ออีกเหรอ ยังไม่ หนำใจใช่ไหม โอเคเดี๋ยว จะตั้งหลักกัน อ๋อเดโอ้
Alpha HQ, we got a visual on Ada Wong.
โอ้
We're in pursuit. This is HQ.
เดี๋ยวนะ เราทางนั้น
Ada Wong has been spotted moving down the canal. Charlie and Delta teams form a perimeter around Sucheng.
โอเค
Repeat, Ada Wong has been spotted on the canal.
Well, guess I'm heading for the canal.
โอเค อ๋อมัน โอเค โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยหยุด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 เลยท่านโอ้โหเว้นโอ้ยรถไฟมาหายละ
Tired of playing cat and mouse.
โอ้ยยังไงโอเครถโอ้โหเราหลบทันโดนรถไฟชน ยังไง จะเลิกตามได้ไหม ไม่รู้รู้แต่โอ้โห เอด้ามวิ่งสพิวเลย <laughs> โอเค ไปต่อ
Almost there.
อ๋อเกือบถึงแล้วนั่งรถไฟฟรี
Can't wait to meet this mysterious doppelganger of mine.
โอเค โอเค ไม่รอไม่ไหวแล้วที่จะเจอตัวปลอมเรานะฮะ โอเคเตรียมกระสุนให้พร้อม โอเค เรียบร้อยนะโอเคไป let's go นั่งรถไฟฟรีนะนั่งซะชิลเลย โอเคพุ่งไป ขึ้นบนดาดฟ้าหวังว่าจะปลอดภัย โอ้โหเครื่องบินตก เรียบร้อยตรงนั้นแหละลีออนอยู่ อ่ะ เดี๋ยวขับอะไรวะสวนทางกับลีออนนิดเดียวเอง โอเคไปทางไหนต่ออ๋อไปทางนี้ โอเคตรงนั้นขึ้นไปต่อ ไปตรงนี้ก่อน โอเคกระสุนลอยพร้อมนะโอเค ขึ้นไปต่อข้างบนเลย let's go โอเคทางนี้ไปเอ๊ะอะไรเนี่ย ไฟรอแหลมแล้วเรา ที่นี่เคยเป็นอะไรมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ โอเค มากัน โอเค ไปต่อ โอเคไปมาโผล่ตรงนี้ โอ้โหถือ sniper พร้อมใช้แต่ไม่รู้มีให้ใช้หรือเปล่า ขออนุญาตเล็งอ๋อได้ไงเจคใช่ไหม ว่าเจคกับเชอรี่ ยังไงดี ซูมขอซูมดูใกล้ๆรู้จักกัน
Sherry Birkin. And he must be the host of the C-virus antibody.
นี่เป็นคนที่ถือของโฮสเอซีไวรัสแอนติบอดีครับโอ้โหมันไปไล่พวกนั้นแทน
Looks like they're not alone.
โอเคได้เวลาช่วยแล้ว ช่วยในแบบ sniper ระยะที่แม่งไม่สนใจ นี่แน่ โอ้โหเต็มหัว แต่มันไม่ตายหรอก โอเคเพราะเจคต้องเป็นคนปราบมัน
Guess the rookies could use some help.
โอเค
I suppose I should return the kindness their parents showed to me. This is as good a time as any.
โอเคเวลาช่วยเหลือพวกเขาแล้ว ยังไง โอเค น่าจะยังไม่เห็นมุมยิง ศัตรูยังไม่โผล่มา โอเคข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า โอเคมาอยู่มุมนี้ง่ายขึ้นหน่อย โอ้โห ตุดกระสุน sniper ยังไง มันยังไม่โผล่มา โอเค สองคนนั้นน่าจะไหวอยู่แหละแต่ว่า เราช่วยหน่อย ไป ข้ามมาปุ๊บนี่ แหละ
Why is it that nothing stays dead anymore?
<laughs> ไม่เข้าใจมันไม่ยอมตายสักที ตายยากนะมึงเนี่ย โอเค มุมเคลียร์ มุมเคลียร์ ช่วย โอ้โห เดี๋ยว ช่วยไม่ให้พวกนั้นตายครับ ยิงพวก โอ้โหกระสุนหมดพอดี ยิงพวกจัวโวก็ได้หรือว่าเรายิงตัวบอสเรายิงตัวบอสก็ได้ เอาที่สองคนนั้น ไม่ตาย โอ้ยเดี๋ยวมีคนโดนด้วยเอ๊ะโอ้โหโอเคช่วยทัน โอเค จั่วโวไปหมดเลยเว้ย ยิงไปต่อไปเชอรี่ โอเค เคลียร์ทางให้สองคนนั้น โอเค ยิง โอเคตายสักที โอ้โดน sniper หลายนัดเหลือเกินนะมึงอึดจริงวะ โอเค ตายไหม ไม่ตายหรอก <laughs> ต้องฆ่าไปสักพักอีกหลายรอบเลยแหละ โอเค แต่อย่างน้อยสองคนนั้นก็ไปต่อได้ละ
I hope that's the last I have to see of him.
เก็บของฟรี
West Virginia. It's not easy working with the big guys, is it?
เอ๊ะเราไปต่อได้แล้วเราหมดธุระตรงนี้แล้วไป หรือเปล่า ทำไมเสียงมันยังอยู่วะ โอเคยังต้องช่วยต่อนะฮะ โอเคเราวิ่งไปก่อนสองคนนั้นไหวอยู่แหละ โอ้โห โอ้โห มันยังไม่ตาย <laughs>
Someone's coming back for more.
คงไม่ยอมง่ายๆหรอก ไป แล้วเราไปทางไหนได้บ้าง ตรงนี้มีอะไรให้ช่วยไหม โอเค โอเค ข้ามไปฝั่งนู้น หามุมยิงเคลียร์ช่วยสองคนนั้นให้ได้ครับ โอเค มุมเคลียร์ที่ว่า โอเค ยังไงได้ไหม โอเค น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมั้ง ก็ มันพยายามจะทวง โอ้โห เครื่องจนดับโอเคพอยนะโผล่มาแล้ว
Ugh, these things are so hard to kill.
โอเคยิงมัน บอกเลยว่า sniper นี่ถ้าอยู่ในมุมที่ดีนะครับยิงได้เปรียบมากอย่างเงี้ยฮะ ยิงแบบเอด้าเงี้ยโหนสลิงไปที่สูงเลยสบายๆเลยโอ้โหชิว โอ้ไม่เป็นไรเลย โอเค เอ้า อะไรเดี๋ยวจะตายเหรอ อ่ะ โอเคแต่ อ๋อ
I think we've all had enough of you.
โอเคหมดพอหมดเวลาเล่นแล้วไป โอเคอ๋อตรงนี้เอด้าเป็นคนยิงให้มันล่วงใส่เฮ้ ก็ว่าเป็นอยู่ดีมันล่วงได้ยังไง โอเค โอเคไปต่อได้นะ
Hope that's all she wrote.
โอเค ไปต่อได้ สะดวกแล้ว
These two would be in pretty hot water if I wasn't around.
โอเคเราไปต่อแล้วกัน ยังไงเอ่ย โอ้โหอ๋อเรือมาจอดตรงนี้ โอเค
Worst boat ride since the Titanic.
เย้ โอ้โหนี่ไงมันมาแล้ว อาย มันไม่ยอมแพ้เลยใช่ไหม
Time to save the day again.
อ๋อโอเคใบพัด มา
Poor little Sherry. Those monsters love to chase you.
โอเคหดสลิงไป ยังไง อึดโอเค ช่วยเชอรี่ไว้โอเคพอดี ปล่อยให้นี่โดนปั่นไป นี่แหละครับ มันตายจริงๆด้วยวิธีนี้ครับไม่ได้โดนยิงไม่ได้โดนระเบิด โดนใบพัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายนี่ฮะเราโหนสลิงไปช่วยพอดี ตาม สคริปต์
This is Piers Nivans. Ada Wong is moving south towards the military port.
โอ้ อ๋อ ไปท่าเรือแล้ว
Advising all personnel to be on the alert.
โอ้โหขับรถไม่น่าสตโลไปดูแล้ว เนี่ยเอดาตัวปลอมแล้ว
It's like a Raccoon City reunion.
<laughs> เหมือนทวนกลับไปสู่เมือง และคูนอีกครั้งแล้วเนี่ย <laughs> ดีอยู่เนี่ย ใช่เจอแต่คนหน้า คุ้น
Catch you two later.
โอเค ไว้วันหลังแล้วกันนะสองคนนี้โอเคงั้นเราไปต่อของเราดีกว่า โอเค ไม่รู้ว่า จะไปได้ชิวๆไหมไหนๆไอตัวเลื่อยนั้นโดนปัดจนตายแล้วมันไม่น่าจะโผล่มาอีกแล้วแหละ เราก็ไปทางของเราทางสะดวกของเรา ไม่รู้จะไปโผล่ตรงไหนก่อนนะ ฮะ
Now that's the way to travel.
โอเคโอ้ยมีเรือเจ็ตสกีโอเค ตัวสำหรับพาเราไปที่อื่นอย่างรวดเร็วนะฮะ ไม่รู้เราจะไปไหนต่อเนาะแต่ว่าไป ขับเจ็ตสกีไปดีกว่า โอ้โห นึกถึงตอนเล่นภาค4เลยขี่เจ็ตสกี ทัวร์ทั่วเกาะ ภาคนี้ก็ขี่เจ็ตสกีอีกวู้ชิวเลย โอเค แล้วก็จบไปใน chapter ที่ 3 นะครับผมยังไงก็ขอบคุณคุณที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับผม ถ้าชอบไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ดีดีๆให้กับผมเลยนะครับ <laughs> โอเค ก็เราวาร์ปมาที่เมืองจีนเลยนะ ประมาณนี้แล้วทีนี้ก็นั่นแหละ เราไปตามไปตัวปลอมของเรา ก็ตามไปจนเนี่ย <laughs> จับพลัดจับผลูไปเจอกับไอ้ตัวเลื่อยพอดี พอเจอตัวเลื่อยปุ๊บกันนั่นแหละไปจบในเรื่องกับของเจคครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปพัวพันกับในเรื่องของคริสนะฮะ ซึ่งเราจะต้องไปตามไปตัวปลอมแล้วว่ามันจะ ยังไงต่อ ผมว่าเหตุการณ์ต่อไปน่าจะเป็นที่เรือ ไอ้นี่เรือที่พวกจูวาโวอยู่เพียบแน่เลย โอเคแล้วก็เราไปดูกันนะครับว่า Ada Wong จะ ไล่ล่าไปเจอตัวเอง จริงๆจะๆหรือเปล่า สวัสดีครับผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายวู้ มันขึ้นเรื่อยๆแล้ว